สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันนอกสถานที่นะคะ พอดีช่วงนี้อันพาแม่ค่ะมาเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ก็เป็นวันแบบพักผ่อนของอันนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆก็จะเห็นอันน่ะกับคลิปที่เป็นบรรยากาศแบบนอกห้องทำงานนะคะ โดยปกติก็จะเห็นแบบเป็นบรรยากาศของห้องทำงานที่บ้านอันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเห็นอันนะคะในบรรยากาศที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ก็ไม่ลืมที่จะมาอัดคลิปเพื่อที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ เวลาที่เรารับงานนะคะ เคยเจอประโยคแบบนี้จากลูกค้าไหมคะ อ่าช่างคะแก้แค่นิดเดียวรอรับเลยได้ไหมคะ ช่างคะแก้แค่นิดเดียวอ่าลดราคาให้หน่อยได้ไหมคะ เคยเจอประโยคแบบนี้ไหมคำว่านิดเดียวของลูกค้าค่ะ มันไม่ได้นิดเดียวสำหรับช่างนะ อย่างอันนะคะเคยเจอเคสที่ลูกค้าเอากางเกงนะคะ มาแก้เอว แล้วเขาค่ะต้องการที่จะรีบใช้นะคะ เขาก็เลยบอกอันว่า คือเขาอะรีบใช้ทำให้เลยได้ไหม เขาค่ะจะรอรับเลย พออันเห็นงานแล้วนะคะ คืออันก็อธิบายให้เขาเข้าใจเนาะ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าการที่ลูกค้าค่ะเขาเข้าใจว่าเก็บนิดเดียวอะคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทราบถึงโครงสร้างของ pattern ว่ามันจะต้องเก็บแบบไหนเพื่อให้ทรงสวยเพื่อให้แก้แล้วนะคะไม่เสียทรงเขาเข้าใจแค่ว่าเก็บให้มันเล็กลงแค่นั้นคือจบแต่ความเป็นจริงของช่างมันไม่ใช่ใช่ไหมคะอย่างเช่นเคสนี้นะคะอันเจอลูกค้าที่เอามาแก้ก็คือเขาต้องการเก็บเอวเขาค่ะประมาณหนึ่งนิ้วคือมันหนึ่งนิ้วเนี่ยมันนิดเดียวก็จริงค่ะเขาเข้าใจว่าแค่เก็บรวบเข้าไปแค่เก็บรวบเข้าไปแค่นั้นคือจบแล้วแต่ความเป็นจริงเราค่ะจะต้องเลาะโครงสร้างของ pattern หลายๆจุดนะคะคืออันนะก็จะทำการอธิบายนะคะให้ลูกค้าได้ทราบก่อนคือเขาไม่ผิดนะคะที่เขาเข้าใจแบบนั้นแต่ว่าเราค่ะควรจะอธิบายให้เขาเข้าใจด้วยว่าการที่เราค่ะใช้เวลาในการแก้เนี่ยเราค่ะรื้อมากน้อยแค่ไหนนะคะอย่างเช่นอันก็จะบอกเขาไปแบบนี้ค่ะการที่ลูกค้าเข้าใจว่าการเก็บแบบแค่นิดเดียวเนี่ยค่ะความเป็นจริงแล้วอ่ะเราไม่ได้เก็บแบบตามที่ลูกค้าเข้าใจนะแค่เก็บรวบไม่ใช่ถ้าเกิดว่าเราค่ะเก็บแบบนั้นทรงของกางเกงค่ะมันจะเสียนะคะโดยทั่วไปที่เราเก็บค่ะเราจะเก็บตามโครงสร้างของ pattern ร้านก็จะอธิบายให้ลูกค้าฟังนะคะว่าเราจะเก็บแบบไหนอย่างการแก้เอวนะคะอันจะเลือกเก็บจากด้านหลังนะคะเนื่องจากว่าการเก็บจากข้างหลังเนี่ยค่ะส่วนของขอบเอวเนี่ยมันจะมีหูนะคะปิดมันจะปิดรอยผ่าหลังจากเย็บเสร็จอะค่ะมันจะมันจะมีรอยผ่าอยู่ด้านหลังแล้วเราค่ะจะเอาหูตรงนี้เย็บปิดเพื่อให้รอยนะคะจะได้ไม่เห็นในการเก็บเราจะเก็บจากข้างหลังนะคะตอนที่เราจะแก้ไขนะคะเราต้องทำการเลาะก่อนก็คือเลาะส่วนบนนะคะของขอบเอวเลาะส่วนล่างของขอบเอวค่ะแล้วก็ทำการเก็บนะคะอย่างกางเกงมันก็จะมีแพทเทิร์นที่เป็นชิ้นนอกชิ้นในใช่ไหมคะขอบเอวเราก็ต้องเก็บชิ้นนอกชิ้นในค่ะแล้วก็เก็บส่วนของรอยต่อที่เป็นกางเกงค่ะที่มันเชื่อมต่อกันกับเอวในการเก็บเราต้องเก็บชิ้นนอกชิ้นในเก็บส่วนตะเข็บด้านหลังนะคะแล้วก็เย็บปิดด้านบนนะคะบนล่างเนี่ยค่ะคือขั้นตอนของการแก้ซึ่งมันไม่ได้เป็นแบบที่ลูกค้าเข้าใจอันก็จะอธิบายให้ลูกค้าฟังแบบนี้เนาะเพราะว่างานทุกอย่างค่ะเราเนี่ยจะมีต้องแก้ตามโครงสร้างของแพทเทิร์นแล้วก็ในการแก้แต่ละครั้งค่ะถ้าเกิดจะแก้แล้วเนี่ยอันก็แนะนำลูกค้าว่าแก้ให้มันสวยไปเลยตามทรงเดิมถ้าเกิดว่าเราแบบจะแก้แบบง่ายๆอันนั้นค่ะเราทำเองได้อย่างเช่นแบบบางทีเราฉุกเฉินจริงๆอยากจะใส่แบบนี้ค่ะในการเก็บอะเก็บรวบไปเลยใส่ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดมาถึงมือช่างเราค่ะจะมีต้องทำงานให้สวยทำงานให้เนียบนะคะเพื่อเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเนี่ยค่ะได้งานกลับไปที่ มันค่อนข้างที่จะโอเคเนาะฉะนั้นค่ะเวลาที่เราอธิบายแบบนี้หนึ่งคือลูกค้าเขาจะได้เข้าใจสองก็คือเวลาที่ เราแจ้งราคาลูกค้าไปเขาก็จะไม่ค่อยเกี่ยงนะคะเพราะว่าเขาเข้าใจว่างานนะคะมันมีหลายขั้นตอนในการแก้อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะคะแนะนำว่าเวลาที่ที่ลูกค้าค่ะเอางานมาแก้เรานะคะควรจะอธิบายทั้งโครงสร้างแล้วก็ทั้งวิธีการในการแก้นะเพื่อให้ลูกค้าได้เข้าใจตรงกับเราด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะที่อยากจะแบ่งปันนะคะก็เอาเอาเอาไว้ไปปรับใช้ได้นะคะในคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนค่ะเดี๋ยวอันขอตัวพาแม่ไปเที่ยวกันนะคะวันนี้ก็มีแบบแผนหลายที่เลยค่ะคลิปนี้เท่านี้เลยค่ะ